สวัสดีค่ะ พบกับช่องหมูอ้วนชวนหิว Channel ค่ะมื้อนี้หมูอ้วนพามากินยำปูม้าค่ะเบิง คือเขาหลอกดาวแหละ ทำให้ดูน่ากินแหละ60 บาทพี่น้อง ซื้อมาไปเฮ็ดเองมื้อนี้60 บาท แล้วมื้อนี้เขามีอะไรบ้าง เรามีหอยแครง
ค่ะ มื้อนี้พามากินยำปูม้าค่ะ ยำปูม้าเนาะ แล้วก็มีหอยแครงค่ะ สตรอเบอรี่ กับน้ำเก๊กฮวยจ้ะ มาแซ่บมานัวกับหมูอ้วนกันเลยค่ะ คำแรกเลยพี่น้อง ยำปูม้านี่ซื้อมาเด้อจ้ะ ซื้อมา ในราคา 60 บาท ก็ ประมาณ 2 ตัว กินเป็นกับแกล้มพี่น้องเอ้ย เว้าหลายๆแหน่ จักเขาสิเว้าอิหยังเนาะ เพิ่นว่าให้เราเว้า ข้อยก็บ่รู้ว่าสิเอาอิหยังมาเว้า บ่มีแนวสิเว้าสู่ฟัง ขออนุญาตค่ะ หาหม่องไว้ กินแบบว่าแกล้มน้ำเก๊กฮวยนี่คือแบบ สุดยอดแล้วพี่น้อง โอ้ย ได้กินบ่เนาะ บักหอยแครงนี่เนาะ มาปอกยากแท้เนาะ มื้อหน้าข้อยสิซื้อหอยแครงอันนั่นแหมพี่น้อง หอยแครงพม่า มากินลองเบิ่ง มันหน่วยใหญ่ดี หน่วยส่ำกำปั้นพี่น้อง มาคำแรก ปูม้าไข่เพิ่นว่า เว้าถึงความสดมันก็บ่สดเท่าใดเด้พี่น้อง บ่สดเลยล่ะ เขาแช่เกลือมาแล้ว เค็ม แต่บ้านเฮาก็ไกลทะเลเนาะ ก็กินตามมีตามเกิดแหละพี่น้องเอ้ย ข้อยสิให้กินปูม้าตัวสีฟ้าคือเขานี่ บ่คือดอก บ่มีดอก น้อยนักน้อยหนา โอ้ย แกะยากฮะ เสือขาวๆ บอกเพิ่นว่าเอาแบบมีเลือด สตรอเบอรี่ กินสมพอดีเลย ไปแล้ว โอ้ย ลำบาก ได้บ่เนาะคลิปนี้ เอาลงบ่เนาะ บ่ได้กินแต่ยำปูม้านี่ติ สั้นๆ ที่ตัดคลิปใหม่บ่ต้องเอายาว ยาวย้านคนขี้คร้านเบิ่ง เบิ่งบ่เบิด มา จิ้มหอยแครงแซ่บเนี่ย การจัดแข้วเนี่ย บ่เป็นอุปสรรคต่อการกินแนวหมู่นี้ข้อยเด้พี่น้อง ข้อยมัก บ่รู้ว่าเป็นหยังข้อยมักกะด้อ เอาไว้แข็งๆ นี่ข้อยแฮ่งมัก แต่กี้เนาะ ไปเฮ็ดแข้วมาใหม่ๆ เพิ่นว่า เฮ็ดแข้วเพื่อมันจ่อย ว่าซั่นว่า ข้อยก็งึด แม่ข่อยว่า ผู้ใดเฮ็ดแข้วเขาก็จ่อยว่าซั่นบัดพี่มึงเฮ็ดแข้ว คือบ่จ่อย คือบ่จ่อยนำหมู่ ข่อยแฮ่งเฮ็ดแข้วนี่ข่อยแฮ่งมัก แฮ่งหิว แฮ่งมักยำอิหยังที่มันยำยากยาก มันเป็นคันๆแข้วแหมพี่น้อง ว้า เสื้อข่อยพี่น้องเอ้ย เปื้อนเบิดแล้วมั้งเนี่ย มาแซ่บนำกันพี่น้องเอ้ย กินยากลำบากแน่ แต่ก็มัก แนวหมู่นี้มันต้องเป็นแบบ กับแกล้มเนาะ กินฟ้าวบ่ได้ ต้องไปช้าๆ กินเร็วบ่ได้ มันปอกยาก ช่วงนี้ข่อยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเด้ ข่อยคาเฮ็ดงานอยู่ บ่ค่อยมีเวลาตัด คนเฮานี่ก็มักกินอิหยังที่มันลำบากลำบากเนาะ อย่าฟ้าวหลุดเด้อเครื่องมือ ไปแล้ว ก็สิได้ไปหาหมอแล้ว เก๊กฮวย จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย บ่มักกินส้ม จ้ะ ปอกยากฮ้าย มือก็เลยสิอันนี้เบิด ทุลักทุเลคักเด้อคลิปนี้ มันคือหอยแครงพม่าติวะ ว้าย หน้าตาบ่คือหอยแครงไทยเด้ หอยแครงไทยโตมันสิปุ่มๆ นี่มันออกแปะๆ เนี่ย คือข้อยต้องไปลวกใหม่ บัว น้ำจิ้มแซ่บอยู่ ข้อยมักบักหอยแครง ข้อยว่ามันบ่ต้องใส่น้ำจิ้มหลายมันก็แซ่บแหมพี่น้อง มันนัวของมันอยู่แล้ว มัก ใจมันมักเนาะ เป็นคนมักแหะ มักใหญ่ มา พี่น้อง เค็ม <laughs> มันเป็นว่าแซ่บเด้ เค็ม รสชาติเขาเจ้าก็ปรุงได้อยู่แหละ แต่ปลา ปูม้ามัน แช่เกลือคัก มันเลยเค็ม เผ็ดหยังวะ หัวข่อยไปเบิดแล้ว มันว่าจั่งซี้บัดปอกง่าย ไม่ปอกยากก็ปอกยากแหม โต๊ะข่อยบ่ได้ซ่อม แก้เผ็ด บ่ค่อยสุกปานใด ซื้อว่า ตามมาซื้อมากินส้ม เบิ่ง หน้าข่อยมีแต่บักหอยแครง ข้อยสิไปกินแกล้ม ไปเป็นกับแกล้มดีกว่า ไว้ มาจ้า หน่วยสุดท้ายจ้า มื้อนี้ข้อยก็ขอตัวไปแช่ผ้าก่อนเด้อ เพราะว่าเสื้อข้อยเปื้อนแฮงแล้วนะคะ จบคลิปนี้แบบทุลักทุเล กินก็แบบทุลักทุเล จบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมูอ้วนในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ